แท็กซี่ยังต้องใช้น้ำมัน ถ้าขับไปขับไปเงินรายได้ไม่พอน้ำมันขาดทุนไหมฮะ คำว่าระบบใช้อะไรครับ ใช้น้ำมันไหมฮะ ไม่ใช่น้ำมันใช้อะไรครับ ใช้ไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตครับ ต้นทุนไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตผมกล้าพูดเลยไม่เกินเดือนละ 5,000 บาท พี่ว่าเสี่ยงไหมครับธุรกิจนี้ ผมเปิดหมดเลยนะครับ บริษัทนี้แทบไม่มีต้นทุนแล้วครับ มีหน้าที่อย่างเดียวครับ คือทำยังไงก็ได้ ให้คนเข้ามาใช้ให้มากที่สุด ยกตัวอย่าง reference ให้เห็นภาพครับ Grab ครับเป็นบริษัทมาจากสิงคโปร์และมาเลเซีย ไลน์เป็นบริษัทมาจากญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลี คำถามคือบริษัท หน้าร้านบริษัทอยู่ไหน Grab เนี่ยใหญ่มากเลยนะไลน์ใหญ่มากลาซาด้าใหญ่ไหมครับ มียอดขายเป็นหมื่นล้านเป็นหลายหลายหมื่นล้านเลยนะครับคำถามคือหน้าร้านเขาอยู่ไหนครับ concept ตลาด นึกภาพออกใช่ไหมครับเมื่อกี้เปรียบเลยตลาดไม่มีความเสี่ยง มีแต่หน้าที่ให้คนเข้ามาเช่า ยิ่งคนเข้ามาเช่ามากเท่าไหร่ เรามีรายได้เยอะไหมครับ G2 มีรายได้จากอะไรครับ มีรายได้จาก Big Database Big Database คือผู้เข้ามาใช้งานครับ ยกตัวอย่าง Grab ในวันแรกที่เข้ามา Grab มีคนใช้อยู่สองคน แล้วก็ต่อยกันออกข่าวจำได้ไหมครับวินมอไซค์ต่อยกับคนขับ Grab จำได้ไหมฮะในซอยสุขุมวิทอะไรเนี่ยผมจำได้อยู่เลย จนวันนี้มีซอยไหนบ้างไม่มี Grab ครับ เปรียบเปรยให้เห็นภาพคือ Big Database ยิ่งคนมาใช้มากเท่าไหร่ ยิ่งเกิดการเติบโตมากเท่านั้น